สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะไปชมกันทั้ง2แบรนด์นะครับในรูปแบบของหน้าปัดสีส้มเนาะซึ่งทั้ง2เรือนเนี่ยเป็นนาฬิกาสปอร์ตนะครับ ก็เป็น2รุ่นที่ผมอยากเอามาชนกันมากๆนะครับอย่างเรือนที่1เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นตัวซ้ายมือเนี่ยเป็น Orient นะตัวนี้เป็น Ray2 นะครับเป็นรุ่นที่ discon ละนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยมันจะมาอีกไหมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้การันตีละแล้วก็แน่นอนเลยว่ามันจะไม่มีเข้ามาแล้วนะครับในส่วนซ้ายมือนะครับและส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ Seiko ที่เป็น Special Edition นะครับเป็นออกในรูปแบบของ Retro Color นะครับสีส้มซึ่งราคาของทั้ง2เรือนเนี่ยไม่ต่างกันเลยต่างกันเพียงนิดหน่อย Orient 13,000 นะครับถ้าเป็น Seiko 14,500 นี่เราคุยกันเรื่องราคาป้ายนะส่วนส่วนลดเนี่ยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ที่นะครับแต่ผมว่ามันก็อยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็ทั้ง2เรือนเนี่ยมันน่าใสมากนะครับและจุดเด่นของทั้ง2เรือนเนี่ยมันมีเหมือนกันก็คือในรูปแบบของสีสันที่หน้าปัดแบบอันโดดเด่นนะครับก็2เรือนนี้ผมจะเอามาชนกันเอาแบบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มพาไปดูในรูปแบบของแบรนด์ Orient กันก่อนนะครับซึ่ง Orient เนี่ยจะเป็นหนึ่งในเรือนนะที่ผมเคยรีวิวไปละที่ผมบอกว่าเรือนเนี่ยมันเป็นเรือนที่แบบคุ้มมากๆนะครับคุ้มยังไงคุ้มแรกก็คือมันเป็นเม็ดเกลียว คุ้มที่2คือฝาหลังเกลียว นะครับแล้วก็คุ้มที่3คือสายเนี่ยมันเป็นลักษณะของสไลด์แบบตันแล้วก็จะมีการเล่นลวดลายนะครับ มีหลายขั้นตอนมีตั้งแต่ขัดเงาขัดด้านนะครับแต่งสายคือสวยเลยเหมาะกับเป็นนาฬิกาเดรสได้ใส่ทุกวันได้แต่เนื่องจากเป็นสีส้มเนาะมันก็จะออกแนวแบบใส่สปอร์ตมากกว่าหรือว่าใส่เป็นแบบไม่เป็นทางการมากกว่านะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันการทำงานนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาที ตัวในส่วนของตัววันที่เนี่ยก็จะมีการแบ่งกรอบแบบขีดแบ่งชัดเจนนะครับการอ่านค่าเวลาง่ายนะครับการบอกค่าตำแหน่งในส่วนของตัวเข็มวินาทีหรือว่าในหลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยก็บอกได้ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับก็อันนี้คือจุดเด่นของเขานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว chapter ring ที่โผล่มานิดหน่อยบางๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสังเกตใน เรือน Seiko เนี่ยที่สิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับจุดเด่นก่อนแล้วกันเนาะของเรือน Seiko นะครับเรือนนี้จุดเด่นของเขาคือหน้าตามันดูเก่านะครับและอย่างที่2คือสีสันเขาจับคู่สีส้มกับสีดำมานะครับซึ่งใน Orient เมื่อกี้เนี่ยมันจะจับคู่สีส้มกับสีขาวเนาะแต่เรือนเนี้ยจะจับคู่สีส้มกับสีดำนะครับแล้วก็ในตำแหน่งของตัว chapter ring เนี่ยจะยกสูงกว่าทำให้ตัวหน้าตามุมมองของการมองตัวหน้าปัดเรือนเนี่ยมันจะดูแบบเหมือนแบบ สวยกว่านะครับดูเป็นมิติมากกว่านะครับแล้วก็ตัวช่องวันที่เนี่ยจะทำออกมาเป็นช่องแบบ แบบหลายๆเหลี่ยมหน่อยนะครับแล้วก็จะมีจานวันที่สีดำซึ่งถ้าเกิดเราเทียบกันในการอ่านวันที่เนี่ยถ้าเป็นของแบรนด์ Orient จะอ่านง่ายกว่านะครับอันนี้ก็ต้องยกให้ Orient ส่วนจุดเด่นของเรือนนี้ก็คือมันเป็นเรือนที่เปิดฝาหลังนะครับก็เมื่อกี้จุดเด่นคือฝาหลังทึบนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นคือการเปิดฝาหลังนะครับอันนี้เราแต่ชอบละเราเลือกกันง่ายละ นะครับส่วนเม็ดเนี่ยเรือนนี้จะไม่ใช่เม็ดแบบว่าไม่ใช่เม็ดเกลียวนะครับซึ่งเรือนเมื่อกี้จะเป็นเม็ดเกลียวตัวนี้จะสามารถแบบขึ้นลานผ่านเม็ดได้เลยนะครับคือหมุนได้เลยแต่เรือนเมื่อกี้ต้องคลายเม็ดออกก่อนนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นแบบการขัดแบบด้านๆหมดนะครับไม่เล่นลวดลายไม่เล่นเงาแต่การขัดด้านของแบรนด์ Seiko อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีความลื่นๆมันๆอยู่พอสมควรนะครับไม่ได้ว่าแบบเงาแวบอะไรมากมายลักษณะสายประมาณเนี้ยมันจะคล้ายๆว่ามันจะใส่ง่ายคือเรามีเหงื่อเยอะหรือว่าจะลงน้ำลุยน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยทิ้งคราบนะครับถ้าผิดกับตัวที่มันขัดเงาๆมาหมดเนี่ยบางทีมันโดนรอยนิ้วมือแปะนิดเดียวหรือว่าเราเอาไปจับนิดเดียวมันก็จะขึ้นรอยนิ้วมือละแต่มันก็ต้องแลกมากับความสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนตัวการทำตัวหน้าปัดเนี่ยรวมถึงตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาทีเนี่ยมันจะมองยากนิดนึงนะครับเนื่องจากตัวเข็มวินาทีเนี่ยมันจะเป็นสีส้มมันล้อกับตัวหน้าปัดมันเลยทำให้เวลาเราเทียบ เคียงการอ่านค่าเวลาเนี่ย Orient จะทำได้ดีกว่าจะดูแบบคลาสสิกกว่า จะดูแบบ คือง่ายกว่าเยอะนะครับแต่เรือนเนี่ยจะดูออกแนววินเทจดู special มากกว่าแค่นั้นเองนะครับถ้าเป็น Seiko นะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดเราเอามาเทียบในส่วนของตัวลูมิไบนะครับหรือว่าพายน้ำเนี่ยก็ผมชอบใน Orient มากกว่านะครับจะมีความชัดนะครับแต่ก็อันนี้มันก็แล้วแต่นะคนจะชอบนะครับแต่ผมรู้สึกว่า Orient มันดูเวลาง่ายกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือในส่วนของตัวกลางคืนของเขานะครับ ก็ถ้ามันอยู่บนข้อมืออยู่ประมาณ 6.3 นิ้วเนี่ยมันก็โอเคเริ่มจาก Orient นะครับ Orient เวลามันอยู่บนข้อมือของผมก็ดูกระฉับกระเฉงนะครับดูแบบ compact size เลยนะครับส่วนถ้าเป็นทางของทางแบรนด์ Seiko เนี่ยมันก็จะดูแบบหนาๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีความแบบเล่นความเก่าๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าพูดถึงหน้าตาเนี่ย ผมยกให้ Orient มันเก่ากว่านะแต่ทางแบรนด์ Seiko เนี่ยมันทำออกมาในรูปแบบของ special retro เนาะมันก็เลยทำให้ตัวหน้าตาเนี่ยมันอาจจะ พอฟัดพอเหวี่ยงได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเรือนนะครับใครชอบเรือนไหนลองเลือกกันดูนะครับ ต่อมาถ้าเกิดเราเอามาชนกับตัวสายกันบ้างถ้าเกิดเราดูในสายทั้งสองแบบมันไม่เหมือนกันใครที่อยากได้ความเล่นแบบเล่นแสงเล่นเงานิดนึงนะครับเลือก Orient ใครที่อยากได้ความเรียบๆนะครับเลือก Seiko ในส่วนของตัวสายนะส่วนบานพับ buckle ก็จะเป็นแบบ2ชั้นเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ เรามาดูในสิ่งที่เราอยากเห็นกันก็คือความหนานะครับถ้าเกิดเราเทียบความหนาเนี่ยทั้งสองเรือนเนี่ยมันมีความหนาที่ใกล้กันนะครับก็เริ่มแรกเลยผมวัดของทาง Seiko ให้เพื่อนดูก่อนนะครับก็ถ้า Seiko เนี่ยความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 13.5 นะครับแล้วก็ของทาง Orient เนี่ย จะอยู่ที่ 12.8 นะครับก็ถ้าพูดถึงความหนาบางเนี่ย Orient ได้ชนะเลิศนะครับคือบางกว่าแต่ความบางของ Orient เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูตัวเรือนของ Orient เนี่ยมันจะมีลักษณะที่แคบกว่า คือคล้ายๆว่าตัวเรือนเขาจะบางกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันชดเชยมาก็คือตัวฝาหลังมันจะมีความนูนเล็กน้อยนะครับถ้าเราดูด้านข้างเนี่ย Orient จะหล่อกว่าแต่ถ้าเกิดเรามาดูของ Seiko เนี่ยสังเกตได้เลยความหนาของเขาเนี่ยมันมีความหนามาแบบตัวเรือละมันมีความหนามาแต่ตูดเนี่ยตัวหลุดหรือว่าตัวฝาหลังเนี่ยเนื่องจากมันทำออกมาเป็นรูปแบบของฝาแบบไม่มีความหนามากมายอะนะครับเป็นแบบโชว์กลไกอย่างเงี้ยมันก็ หุบลงไปแต่มันชดเชยด้วยความหนาของตัวเรือนกับตัวขอบ bezel ที่มีความหนานะครับอันนี้ผมถึงบอกไงเวลามาอยู่บนข้อมือเมื่อกี้มันรู้สึกว่าหนาๆหน่อยนะครับ อันนี้คือความหนาความบางของตัวเรือนของทั้งสองยี่ห้อนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกไปก็คือทั้งสองเรือนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าเลือกซื้อเรือนไหนดีเนี่ยก็ถ้าเกิดใครดูถึงตรงนี้แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ผมแนะนำอย่างนี้ถ้าเป็นของทาง Orient เนี่ยมันจะหยุดผลิตละซึ่งมันจะมีจำนวนจำกัดนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดหมดปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถสั่งเพิ่มได้แต่ถ้าเกิดเป็นของทางแบรนด์ Seiko เนี่ยเวลามันหมดเนี่ยมันก็ยังสามารถออเดอร์เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็น special มันไม่ใช่ limited มันก็ยังพอมีของมาเรื่อยๆอยู่นะครับก็ถ้าใครชอบคลาสสิก แล้วจะเป็น rare item ในอนาคตก็ผมแนะนำ Orient ครับเพื่อนๆใส่ยาวๆได้เลยเม็ดเกลียวฝาหลังเกลียวทึบแบบเนี้ยโหแบบ20 ปี up แน่นอนนะครับถ้าใส่ดีๆนะส่วน Seiko เนี่ยก็จะออกแนวแบบสปอร์ตอะ sportsman อะคือ5 ปี 10 ปีเนี่ยผมว่าสบายๆแล้วก็ตัวกลไกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับทั้งสองเรือนเนี่ยก็กลไกก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับขึ้นลานผ่านเม็ดได้ให้เข็มได้หมดละทั้งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการสำรองพลังงานเนาะก็อยู่ประมาณนี้แหละ40 ชั่วโมงนะครับก็จะไม่เกินนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่ชอบเรือนไหนลองดูนะครับทั้งสองเรือนนี้ผมมีจำหน่ายนะครับถ้าเกิดเป็นทาง Orient เนี่ยก็จะส่วนลดก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดมันหมดแล้วมันก็หมดนะ ใครที่สนใจอยากเก็บ Ray2 หรือว่าในรูปแบบของหน้าปัดสีส้มเนี่ย Orient ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากได้ความสปอร์ตเรียบหรูนิดนึงดูแบบวิ้งวิ้งหน่อยนึงดูเด่นๆหน่อยนึงผมแนะนำ Seiko นะครับซึ่งในคอลเลคชัน Retro Color เนี่ยก็จะออกมาทั้งหมด3สีนะครับแต่เด่นสุดคือสีดำกับสีส้มนะครับสีเทาจะชืดๆหน่อยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ2เรือนนี้นะครับแล้วเราเจอกันที่ต่อไปครับผมสวัสดีครับ